เคยไหม แค่สบตาแล้วรู้สึกว่าเขากำลังโกหก คนเสแสร้งไม่เคยเงียบ เขาพูดมากเพราะกลัวเรารู้ทัน มีอยู่สองสิ่งในโลกนี้ที่โกหกไม่เก่ง 1. สายตา 2. พฤติกรรมในยามไม่มีประโยชน์ร่วม เราทุกคนเคยโดนหลอก เคยรู้สึกผิดหวังจากคนที่เคยไว้ใจ และหลายครั้งเราต่อว่าตัวเองว่าทำไมไม่ดูให้ออก วันนี้ผมอยากพาคุณไปเรียนรู้สองสัญญาณลับทางจิตวิทยา ที่จะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นเครื่องจับโกหกที่แม่นที่สุด ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันตัวเอง แต่เพื่อรักษาหัวใจไว้กับคนที่จริงใจจริง ๆ เท่านั้น พร้อมหรือยัง 1. ความจริงไม่เคยอยู่ในคำพูด แต่มักซ่อนอยู่ในการกระทำยามไม่มีคนดู ช่วงที่เราหลงเชื่อคำพูดดีๆ เรามักจะรู้สึกอุ่นใจ แต่ถ้ามองย้อนกลับไป สิ่งที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คำโกหก แต่คือความเงียบในวันที่เราต้องการใครสักคน Insight ทางจิตวิทยา มนุษย์มีแนวโน้มเชื่อสิ่งที่ฟังดูดีมากกว่าสิ่งที่ดูธรรมดา เพราะสมองเราตีความคำพูดหวานๆว่าเป็นความหวัง แม้จะไม่มีหลักฐานใดเลยรองรับคำพูดนั้นเลย สมองมนุษย์มี bias ที่เรียกว่า truth bias คือเรามักจะเชื่อว่าคนอื่นพูดจริง จนกว่าจะมีหลักฐานชัดว่าไม่จริง นั่นทำให้หลายคนตกหลุมคำพูดหวานๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้รู้สึกแปลกๆอยู่ลึกๆ trigger เล็กๆ ที่ควรจับตา คนที่ชอบพูดว่า อย่าเข้าใจฉันผิดซ้ำๆ คนที่ชอบบอกว่า ฉันไม่เหมือนคนอื่นนะ คนที่ชอบเล่าเรื่องตัวเองว่า เคยโดนทำร้ายมาเยอะ ก่อนจะขอให้คุณเข้าใจเขาแบบพิเศษ คนที่มักพูดว่า เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ทั้งที่ยังไม่รู้จักกันดี ชอบพูดคำว่า เราไว้ใจกันได้ใช่ไหม ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรพิสูจน์ ถามตัวเองเสมอ สิ่งที่เขาทำสะท้อนสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า ให้ลองทบทวน ตอนที่คุณไม่มีอะไรให้ เขาอยู่ไหม ตอนที่คุณเหนื่อย เขาแค่ส่งอีโมจิหรือโทรมาจริง เขาเคยยื่นมือมาช่วย โดยไม่ต้องขอไหม 2. คนที่โกหกเก่ง คือคนที่พูดเร็วเกินไป พูดมากเกินไป และพูดก่อนจะคิด Insight ทางจิตวิทยา คนที่ไม่มั่นใจในความจริง จะพยายามควบคุม narrative จึงใช้การพูดมาก พูดเร็ว และพูดวน เพื่อบงการความคิดของผู้ฟัง นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า verbal overload ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 สัญญาณของ deception เมื่อสมองต้องจัดการกับเรื่องที่แต่งและความจริงที่ต้องกลบ พร้อมกัน คนพูดเริ่มพูดเร็ว ตอบไว พูดเยอะ เพื่อกลบจุดอ่อน trigger ที่ควรสังเกต ชอบพูดว่า ฉันพูดจากใจนะ ก่อนเล่าเรื่อง พูดคำว่า เชื่อฉันสิ บ่อยกว่าคนทั่วไป มักพูดให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ ทั้งที่ไม่มีใครกล่าวหา เล่าเรื่องซ้ำๆหลายรอบในประเด็นเดียวกัน โดยมีช่องโหว่ในเนื้อหา เปลี่ยนเรื่องเก่งมาก เวลาถูกถามในจุดที่เขาไม่อยากตอบ ลูปอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเรา ตอนแรก เชื่อใจ เพราะคำพูดเขาน่าฟัง กลางเรื่องเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ไม่กล้ายอมรับ ตอนจบ สะเทือนใจ เพราะกลายเป็นเหยื่อแบบไม่รู้ตัว แต่วันนี้คุณรู้ทันแล้ว และจะไม่ต้องเสียใจแบบเดิมอีก อย่ามองแต่สิ่งที่เขาพูด แต่มองสิ่งที่เขาทำในวันที่คุณไม่มีประโยชน์สำหรับเขา อย่าดูแค่เวลาที่เขาดีกับคุณ แต่ดูตอนเขาพูดถึงคนอื่นลับหลัง เพราะนิสัยที่เขามีต่อคนอื่น คือสิ่งเดียวกันที่เขาจะใช้กับคุณในวันหนึ่ง คนจริงไม่ต้องพยายามให้ใครเชื่อ แต่คนเสแสร้งพยายามทุกอย่างเพื่อให้คุณไว้ใจ อย่าเชื่อคำพูดสวยๆที่ไร้น้ำหนัก จงเชื่อพฤติกรรมซ้ำๆที่ไม่มีใครปลอมได้นาน และอย่าลืมดูจังหวะการตอบด้วย คนที่จริงใจจะไม่รีบให้คำตอบ เพราะเขาต้องคิดก่อนพูด แต่คนที่โกหกจะตอบทันที เพราะเขาเตรียมสคริปต์มาแล้ว คุณกำลังฟังคำพูด หรือฟังความจริงอยู่กันแน่ ลองทบทวนทุกความสัมพันธ์ ใครที่ยังอยู่แม้คุณไม่มีอะไรให้ ใครที่ยังยิ้มให้แม้คุณไม่สำเร็จ ใครที่ยังปกป้อง แม้เขาจะไม่ได้อะไรเลย เพราะคนแบบนั้นคือคนที่ควรรักษาไว้ และคนอื่นปล่อยให้เขาผ่านไป คำถามสำหรับคุณวันนี้ ในชีวิตคุณตอนนี้มีใครที่พูดเยอะ แต่หายไปตอนคุณต้องการเขาที่สุดไหม แล้วคุณยังให้เขาอยู่ในวงในชีวิตอยู่หรือเปล่า คนเราดูไม่ออกในวันแรก แต่คนจริงกับคนเสแสร้งจะแตกต่างกันชัดเจนในวันที่เราไม่มีอะไรจะให้ อย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะห่างออกมาเพื่อฟังการกระทำให้ชัดกว่าเสียงพูด จงจำไว้ว่า คนที่รักคุณจะไม่ทำให้คุณต้องคาดเดา คนที่จริงใจจะไม่กลัวความเงียบของคุณ และคนที่เห็นคุณค่าจะไม่หายไปตอนคุณไม่มีค่าอะไรให้เขา และเหนือสิ่งอื่นใด จงให้คุณค่ากับตัวเองมากพอที่จะไม่อธิบายตัวเองซ้ำๆให้คนที่ไม่ตั้งใจฟัง จงเงียบในแบบที่มีพลัง จนคนโกหกเริ่มกลัวจะถูกเปิดโปง เพราะการเงียบของคุณอาจเป็นเสียงที่ดังที่สุดในใจเขา